เห็นเขาบอกว่าที่นี่มีคนอยู่ แล้วมันจะมี นี่ฉันต้องมาทำภารกิจเสี่ยงตายอีกแล้วเหรอ แต่เดี๋ยว ข้างหน้านั้นมันใครวะ อืม เดี๋ยวนั้นนี่มัน super agent ที่โดนอัปเกรดตัดแต่งพันธุกรรมมัน เฮ้ยนี่แน่ เอ้ยกระสุนไม่ออกกระสุนไม่ออก เออจะออก เจ๊ นี่แน่โอ้ โอ้ แก ตาย เออ เฮ้ยแป๊บนึง เมื่อกี้มีสิ่ง เมื่อกี้เห็นอะไรขึ้นมาไม่ต้องสนใจโอเคเรามาเรื่องกันต่อ กี้มันตัวบ้า มีผู้บุกรุก มีผู้บุกรุกอย่า โอ้ โอ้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  เอออา เออ ยอ นี่นะเออ อ๋อ เออ เออ นี่นะ เออ มันปราบยากกว่าเดิม นี่ โอ้เฉียบ โอ้ โอ้ มันเป็นไปไม่ได้ เอาศพไปกิน โอ้ ถึงขั้นที่ต้องปาศพกันใส่เลยเหรอ เออ ไปกันต่อเลย อ๋อฉันมาถึงฐานของพวกมันแล้ว แล้วจากนั้น อ๋อ เออ อืมอืมอืมแกไม่รอดอ่าอ๋ออ๋ออ๋อ มันถึงเวลา ตายของกันละ โอ้ โอ้ โอ้เดี๋ยวนะฉันฉัน มันถึงเวลาตายของเออ เออ เออเดี๋ยวนะใครอ่ะ คุณโอเคไหมคุณแซม เดี๋ยวนะนี่มัน จิมมี่ ใช่แล้วคุณแซมผมยังไม่ตาย จิมมี่นายนายตกตอนนั้นได้ตกตึกตายไปแล้วเหรอ โอ้ไม่ ตอนผมยังไม่ตายผมก็แบบ ตอนนั้นมีคนมาช่วยผมอะ ใครมาช่วยแล้วอันอันนี้ผมก็ยังไม่ทราบเพราะตอนนั้นผมหมดสติอยู่อะ ใช่ ใช่ เหรอใช่ แล้วจากนั้นฉันเป็นคนช่วยเขาเองอะปิดเสียงใครวะ เออนี่แกเป็นใครอะ เขาเป็นคนช่วยแกจาก จาก การที่แก เกือบตายจากการตกตึกยังไงล่ะเจ้าจิมมี่ ผมลืมอ๋อผมลืมแนะนำตัวของของคนนั้นไปเขามีชื่อว่าเอิม เขามีชื่อว่าแจ็คอะ อ๋อ แล้วคุณแจ็คคุณมาทำอะไรที่เนี่ย ฉันแค่ต้องการมาตามจับคนคนหนึ่งที่มีชื่อว่าคิวเรียน คิวเรียนงั้นเหรอ เราต้องไปจับเขา อืมอืมมันได้เริ่มขึ้นแล้วสินะ ได้เวลาที่ฉันจะได้เอาเสียรุ่นนี้ไปทดลองแล้ว การต่อสู้ครั้งใหม่ก็ได้จะเริ่มขึ้นแล้วสินะ โปรดติดตามตอนต่อไป